พอนะพี่นะ ถ้าแดดพอก็จะประหยัดไฟ 100%เลยนะ ก็คือว่าดึงไปปุ๊บไอ้แผงมันจ่ายให้ก่อน เพราะว่าแผงมันสูงกว่า แผงจ่ายให้ก่อนใช้7แผงก็คือพอดีพอดีเลยพี่พอดีเลย7แผงพอนะถ้าที่ติดตั้งแผงพี่พอแล้วก็พี่ใช้ไฟกลางวันเยอะๆตัวนี้แนะนำนะ ถ้าเกิดว่าใช้ไฟไม่เยอะใช้ไฟ นิดเดียวนะ ผมไม่มองข้ามเป็นระบบอื่นดีกว่า แต่ตัวเนี้ยเป็นระบบที่ช่วยลดค่าไฟ ใช้หนักๆเลยกลางวันมาปุ๊บเปิดแอร์เลยเช้ามานี่เปิดแอร์ เปิด อะไรอะตู้แช่ ก็คือสมมติพี่ใช้ไฟไม่เยอะ แต่ว่าพี่ติดชุดนี้ไปปั๊บพี่ไปเพิ่มแอร์ทีหลังได้เลย ไฟมันเหลือพี่บอกว่าไฟมันเหลือ ไฟเหลือพี่ติดได้เลย <laughs> ขอบพระคุณที่กดติดตามครับพี่ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยครับผม ชุดนี้ชุดลดค่าไฟนะ ค่าไฟไม่เยอะแต่อยากติดแอร์เพิ่มนะเอาชุดนี้ไปติดด้วยนะครับ ช่วยได้เลยนะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม หน้าตาก็ประมาณนี้ ระบบ protection มีให้ครบนะพี่นะ ระบบ protection มีให้ครบนะ ATS มีให้ครบนะตัวสลับไฟ ATS นี่คือตัวสลับไฟนะ เอาไว้สลับไฟกรณีที่ฉุกเฉินมีปัญหาหรืออะไรต่างๆเนี่ย พี่ติดตั้งข้างในปุ๊บปุ๊บระบบเขาจะทำงานอัตโนมัติไปเลยนะ มีตัว protection ให้ด้วย กระแสเกินแอมป์เกินคนที่บ้านเผลอไปใช้ สมมติอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ 5 กิโลวัตต์ แต่คนที่บ้านเผลอไปใช้ 10 กิโลวัตต์อย่างเงี้ยตัวนี้จะ protection ปุ๊บ แล้วมันก็จะสลับไปใช้ไฟจากการไฟฟ้าโดยตรงเลยอินเวอร์เตอร์ขอพักก่อนนะ 30 วินาที พอครบ 30 วินาทีปุ๊บ เราก็จะกลับมาใช้ไฟอินเวอร์เตอร์อีกครั้งเผื่อ เผื่อกลับมาใช้ อีกครั้งนะครับผม ไฟมันยังมีปัญหาไฟมันตัดไปสลับไปใช้การไฟฟ้า แล้วอีก 30 วินาทีก็จะกลับมาใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ตัวนี้ตั้งได้นะ พี่จะตั้ง 60 นาที พี่จะตั้งเป็นนาที เพราะว่าตัว protection นี้เขามีให้นะ โอเคสมมติพี่ร้านตัดผมนะ ผมจะให้ดูนะ วิธีการใช้งานนะ ดึงอะไรมาบ้างต่ออะไรมาบ้างนะผมจะให้ดูนี่นะ เริ่มเลยนะ ติดตั้งตู้เสร็จปุ๊บนะ พี่ดึงสายไฟจากโซลาร์คาหรือจุดคาหรือจุดไหนก็ได้ที่พี่ติดตั้ง 7 แผงนะ 500 วัตต์ หรือ 600 วัตต์ก็ได้นะ คือผมไม่ fix สเปคเพราะบางทีหาได้ราคาดี500 วัตต์หรือ 600 วัตต์นะ อันนี้ไม่มีแบตเตอรี่ครับพี่ ไม่ใช้เป็นระบบที่ไม่ใช้แบตเตอรี่ เพราะแบตเตอรี่ราคามันสูง ตัวนี้เหมาะสำหรับที่ที่มีไฟฟ้าเข้าถึงอยู่แล้วนะ แต่ต้องการลดค่าไฟกลางวันเยอะๆนะ มีที่ติดตั้งแผงประมาณ 7 แผง ตัวนี้ใช้งานได้เลยนะครับผม ไม่มีแบตเตอรี่นะพี่นะ ตัวนี้จะเน้นลดค่าไฟนะครับผมนี่ลดค่าไฟ เพราะว่าแบตเตอรี่หนึ่งลูกอะพี่ มันก็ราคาเป็นหมื่นนะ หลายหมื่นนะ ยิ่งระบบใหญ่ 5 กิโลวัตต์ 6 กิโลวัตต์ส่วนมากจะเป็นแบตเตอรี่ 300 แอมป์นะ มันก็จะ 3-4 หมื่นนะพี่ ราคามันสูงนะ ตัวนี้ก็เลยไม่มีแบตเตอรี่นะครับพี่สำหรับที่ที่มีไฟฟ้าเข้าถึงอยู่แล้วนะ แต่อยากลดค่าไฟอยากเปิดแอร์ สบายๆนะพี่นะ ตัวนี้ไม่ต้องขออนุญาตการไฟฟ้านะพี่นะ ตัวนี้ใช้งานเอาไปต่อยังไง เพราะว่าตัวนี้ไฟไม่ย้อนเพราะเขามีไดโอดนะ ตัวนี้ไม่ย้อนแน่นอนเพราะว่าไฟจากการไฟฟ้าเนี่ยเขาจะดึงมาใช้อย่างเดียวเขาไม่ส่งกลับนะ ผ่านไดโอดปุ๊บเขาดึงจากการไฟฟ้าใช่ไหมเข้าไปปุ๊บมันก็ผ่านไดโอดมันก็จะวิ่งไปทางเดียวนะ มันจะไปเข้าระบบคือดึงไฟมาใช้ไม่มีผลิตแล้วส่งกลับการไฟฟ้าไฟไม่ย้อนไม่มีปัญหาแน่นอนนะพี่นะ ถ้าเรื่องไฟย้อนไม่มีตัวนี้ไม่มีไฟย้อน ย้อนแน่นอนเพราะมันผ่านไดโอด ย้อนไม่ได้นะพี่นะมันเข้าได้อย่างเดียวมันออกไม่ได้นะ โอเค ประมาณนี้นะ ไม่ใช้แบตเตอรี่แล้วลดค่าไฟกลางวันนะ มาดูวิธีการใช้งานต่อแผง7แผง ต่อโซลาร์เซลล์7แผงต่อเข้าตรงนี้นะ ต่อเข้าปุ๊บอย่าเพิ่งขึ้นเบรกเกอร์นะไฟจากการไฟฟ้าจ้ำมาเลยจากเมนหลังเมนเข้าตรงนี้ปุ๊บ การไฟฟ้าแล้วก็มีไฟจาก อันนี้เป็นช่องออกไปใช้งาน ไฟจะออกจากตรงนี้ไปใช้งานนะพี่นะเดี๋ยวโฟกัสแป๊บหนึ่งกล้องไม่โฟกัส ไฟจากตัวแผงจากตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าจะดึงจากตรงนี้ไปใช้งานนะครับผมกล้องไม่โฟกัสต้องขออภัยด้วยพี่นะ โอเคเมื่อกี้มันบัง3จุดนะ จุดต่อไฟสายไฟ3จุดนะครับผมก็คือ1แผงโซลาร์เซลล์ การไฟฟ้าแล้วก็โหลดใช้งาน3อย่างนี้ตามรูนี่เลยนะ ผมทำรูไว้ให้นะมันไม่ใช่รูนะ พี่ไปเจาะเพิ่มนะ คือผมเจาะรูแล้วผมใส่ลูกยาง พี่จะได้เจาะง่ายๆนะ เอาสว่านตัวเล็กๆเจาะแล้วร้อยสายไฟไป ให้มันสนิทนะ ไม่ให้จิ้งจกเข้านะ สาเหตุเพราะว่าไม่ให้ห้ามให้จิ้งจกเข้าพี่อย่าไปเปิดฝาทิ้งไว้นะ ตัวนี้มีปัญหา แล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนให้ด้วย การจิ้งจกนะ ห้ามเข้านะ จิ้งจกห้ามเข้านะ ประมาณนี้ โอเค ต่อเสร็จปุ๊บนะ แผงโซลาร์เซลล์ไฟบ้านโหลด ต่อเสร็จปุ๊บขึ้นเบรกเกอร์นะเริ่มจากแผงก็ได้ แผงขึ้นนะ แล้วก็การไฟฟ้าขึ้นตามกันได้เลย แล้วก็ระบบผสมไฟขึ้นแบบนี้ปั๊บ ทีนี้โหลดนะโหลดรอใช้ไฟอยู่ยกขึ้นปั๊บแบบนี้ ตอนนี้ไฟ ออกไปที่โหลดแล้ว และอย่าลืมสลับ สวิตช์ประหยัดไฟ สลับไปที่โซลาร์เซลล์นะ สลับปุ๊บแค่นี้จบแล้วครับ ติดตั้งเสร็จพี่ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ เดี๋ยวมาดูนะไฟจากโซลาร์เซลล์ผลิตได้เท่าไหร่ ไฟจากการไฟฟ้าดึงมาเท่าไหร่นะ เอามาลบกันนะ ก็จะเป็นไฟที่ประหยัดไปนะครับผม นี่หน้าตาประมาณนี้ในตู้เบอร์3แบบนี้ พี่ก็ใช้งานยาวๆไปเลย นะครับผม นี่ประมาณนี้แหละใช้งานแบบนี้เลยนะครับผมโซลาร์เซลล์7แผงนะครับผม สวิตช์นะครับผมสมมติเราจะปิดเครื่องละ เราต้องการที่จะปิดเครื่องเราจะทำอย่างไรดี เราสลับสวิตช์นะ ปิดอย่างนี้นะเริ่มปิดปั๊บทีนี้ไฟที่เอาเข้าใช้ไฟฟ้าก็จะโดนตัดละ ปิดนะ ปิดระบบนะ แค่นี้ครับจบเลย แล้วพี่จะถอดสายสมมติพี่จะย้ายหรือพี่จะอะไรก็ตามนะพี่ปิดระบบปิดแบบนี้นะ เปิดระบบก็ตามนี้เลย ปึ๊บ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  แล้วก็ปึ๊บ ติดเอง ติดเองได้นะถ้าเกิดว่าไม่กล้าติดเองนะผมมีทีมช่างนะครับผมนะฮะติดให้นะครับผมชุดหลายแบบชุดแบบไฮบริดก็มีนะแบบที่ใช้แบบกับแบตเตอรี่ก็มีนะพี่ๆท่านใดที่ต้องการใช้แบตเตอรี่นะครับผมตัวแบตเตอรี่มันก็จะราคาก็จะสูงนะแต่ถ้าเกิดว่าจำเป็นหรือต้องการความเสถียรไฟที่บ้านดับบ่อย ไฟอยากเก็บไฟไว้ใช้กลางคืนนะแบบมีเสถียรภาพนะถ้าเกิดไฟฟ้า ไฟการไฟฟ้าดับเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะแต่ผมไม่กลัวเพราะผมมีแบตเตอรี่ นี่ผมประกอบเอง แบตเตอรี่นะครับแบบนี้ลิเธียมตัวนี้330แอมป์นะ ตัวนี้เป็นระบบมีแบตเตอรี่ มีแบตเตอรี่ก็ดีอย่างนะพี่นะเวลาโหลดไม่เยอะมันจะเก็บไฟนะส่วนหนึ่งดึงไปใช้งานอีกส่วนหนึ่งมาชาร์จลงแบตเตอรี่เห็นไหม มันก็จะไม่เสียทิ้งนะไฟเก็บเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยถ้ามีแบตเตอรี่นะเก็บเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ แต่ระบบนี้ไม่มีแบตเตอรี่ แต่ก็ไม่ต้องซื้อแบตเตอรี่ไง แบตเตอรี่พี่ว่าชุดเท่าไหร่เนี่ยชุดนี้ก็หลายตังค์นะหลายหมื่น แต่พี่อยาก ลดค่าไฟกลางวัน ตัวนี้ตอบโจทย์แต่ถ้าเกิดว่า สวัสดีครับพี่ ใช้แอร์กับไฟร้านตัดผมแนะนำตัวไหนครับ ต้องถามก่อนว่าไฟที่ พี่ต้องการใช้แบตเตอรี่ไหมต้องการระบบที่มีแบตเตอรี่ไหมคือถ้าเป็นระบบที่มีแบตเตอรี่มันก็จะใช้ค่าใช้จ่ายจะสูงกว่าเพราะมันต้องซื้อแบตเตอรี่แต่ถ้าเกิดว่าต้องการลดค่าไฟแบบไม่ต้องมีแบตเตอรี่ก็ได้ผมจะแนะนำชุดนี้นะครับผมใช้แอร์ได้ ประมาณ2ตัว3ตัวนะตัวนี้5กิโลวัตต์นะใช้ไฟได้ทั้งหลังเลยบ้านทั้งหลังใช้ได้นะครับพี่ เดี๋ยวผมจะนำ2แบบนะ ชุดที่ไม่มีแบตเตอรี่นะชุดนี้ 12,900 บาทแล้วพี่ซื้อแผงไปติดอีก7แผงเดี๋ยวผมคำนวณแป๊บนึงนะผมหาแค่เลขก่อน อันนี้เป็นเซตที่ไปติดตั้งเองนะครับผมใช้แค่ตอนกลางวัน พี่ร้านตัดผม พี่มีไฟฟ้าเข้าถึงไหม มีไฟฟ้าอยู่แล้วไหม ผมจะคำนวณเซตเบื้องต้นนี้ให้คร่าวๆ ใช้โซล่าเพียว เดี๋ยวนะ ผมเดี๋ยวพี่ร้านตัดผมมี2ร้านต้องขออภัยนะพี่นะผมไม่รู้คนไหนโอเค ใช้แค่ตอนกลางวันมีอยู่แล้วครับโอเคมีอยู่2ทางเลือกนะเดี๋ยวผมจะตัวเลือกทางนี้ก่อนนะพี่นะตัวเลือกแบบไม่มีแบตเตอรี่นะเพราะว่าพี่ ติดแค่ลดค่าไฟนะคือช่วงกลางวันนี้ก็เปิดแอร์ให้ลูกค้าใช่ไหมมันก็ต้องเปิดแอร์ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆทั้งวันนะ โอเคชุดนี้ 12,900 บาทนะ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์เดี๋ยวผมคิดแผงโซลาร์เซลล์ก่อนแผงโซลาร์เซลล์ สมมติพี่หาแผง550วัตต์นะ ที่แถวๆใกล้ๆบ้านพี่น่าจะอยู่ประมาณ 1,900นะพี่คูณ7แผง 13,000ผมให้สายไฟโซล่าเซลล์ สัก 1,500สมมุตินะสมมุติ100 เมตร 1,500นะแล้วก็บวกกับ100 เมตร 1,500นะแล้วก็บวกกับอีกตัว ก็ประมาณนี้สักผมให้อย่างเก่งเลย 2,000อันนี้ชุดแผง ชุดข้อต่อชุดอะไรต่างๆชุดยึดแผงนี่นะประมาณนี้นะที่พี่ติดเองนะรวมสายลงมาข้างล่างด้วยแล้วพี่ก็บวกกับตัว อินเวอร์เตอร์ของผมนะเนี่ยอันนี้ยังไม่รวมส่วนลดนะแต่ผมตีเต็มไว้นะส่วนลดของ TikTok เขามี 15% นะพี่นะต้องกดเข้าไปดูนะส่งฟรีประมาณนี้นะ Enter ปั๊บนี่งบที่พี่จะใช้ในการติดตั้งแล้วสามารถเปิดไฟกลางวันได้ฟรีเลยนะถ้าแดดดีก็จะดึงไฟจากโซลาร์เซลล์มา 100% เลยถ้าแดดไม่ดีก็จะดึงไฟบ้านมาบ้างสมมุติแดดมันมีแค่ 50% มันก็จะดึงไฟบ้าน 50% เนี่ยค่าไฟพี่ก็จะหายไปนะ ต้องดูว่าที่ไม่มีแบตเตอรี่นะงบประมาณนี้นะพี่นะติดเองนะ7แผงบวกกับชุดอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะ ประมาณนี้เลยนะประมาณนี้ ค่าไฟสมมติผม สมมตินะสมมติผมว่า ผมจะลดเดือนละ 2,000 สมมตินะลดเดือนละ 2,000 นะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะผมตีไป 30,000 แล้วกัน หารด้วยเดือนละ 2,000 นะสมมติลดเดือนละ 2,000 นะจากเดือนละ3จากเดือนละ 3,000 เหลือ 1,100 นะสมมตินะ enter เพราะว่าพี่ใช้แค่กลางวันไงถ้าใช้กลางวันแสดงว่าค่าไฟทั้งหมดอ่ะ มันอยู่ที่กลางวันดังนั้นแดดมันก็จะไปช่วยกลางวันทีเนี้ยมันจะลดได้เยอะแต่ถ้าเกิดใช้กลางคืนด้วยกลางคืนเยอะมันค่าไฟที่มีมามันก็ต้องแบ่งเป็น2ก้อนแบ่งเค้กเป็น2ก้อนถูกไหมโอเคสรุปแล้วคืนทุนภายใน15เดือน ไม่ถึง2ปีปีนิดๆนะปีนิดๆผมตีให้ประมาณ2ปีพี่ก็จะได้ คืนทุนแล้วนะพี่นะเรียบร้อยเนี่ยประมาณนี้ประมาณ30ใบเทาพี่ก็เอาไปทำติดตั้งได้เลยนะครับผมเนี่ยดีเลยนะ พี่ร้านตัดผมซอย43สวัสดีครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะผมขออ่านแป๊บนึงนะ โซล่าเพียวทีวีตู้เย็น เดี๋ยวนะขอดูหนึ่ง โซล่าเพียว มีแอร์4ตัว เครื่องทำน้ำอุ่นโอ้โจทย์หนักไอ้เครื่องทำน้ำอุ่นนี่โจทย์หนักแอร์พอได้แต่เครื่องทำน้ำอุ่น4ตัว หลอดไฟ10งบทำเท่าไหร่ เดี๋ยวนะพี่นะ แอร์ทีวีตู้เย็นไอตู้เย็น ถามก่อนพี่ซอย43พี่มีไฟฟ้าเข้าถึงไหมผมถามพี่ก่อน มีไฟฟ้าเข้าถึงไหมนะ ต้องมีไฟฟ้าเข้าถึงนะโซล่าเพียวไม่น่ารอดตัวนี้ ระบบใหญ่เลยต้องใช้แบตเตอรี่ไงคือระบบที่มีถ้าบ้านที่มีไฟฟ้าเข้าถึงอ่ะแบตเตอรี่ไม่ใช้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่า ระบบที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงมันยังไงว่าต้องเก็บไฟในแบตเตอรี่ โอ้ ถ้าไม่มีไฟฟ้านะพี่นะ ระบบใหญ่มากพี่น่าจะประมาณสัก คือแอร์คือมันติดตรงเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยไง แอร์4ตัวอีกโอ้ อันนี้น่าจะประมาณสัก200,000ขึ้นนะพี่200,000 300,000อ่ะ200,000อ่ะ ใช่เพราะว่าแบตเตอรี่ไง แบตเตอรี่ด้วยอินเวอร์เตอร์ไม่เท่าไหร่หนักที่แบตเตอรี่กับแผง เครื่องทำน้ำอุ่นเหรอเครื่องทำน้ำอุ่น โอ้ อ่ะตัวนี้ผมจะให้ดูที่บ้านนะที่บ้านตัวนี้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ 16,500 บาทนะต่อแผงนะทั้งหมด14แผงนะชุดละ7แผงตัวนี้ต่อเพิ่มได้สูงสุดนะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้แอร์ได้2-3ตัวแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นได้นะอันนี้6กิโลวัตต์ถ้าพี่จะใช้แบบนั้นพี่ต้องใช้ตู้10กิโลวัตต์ขึ้นไปนะพี่นะ10กิโลวัตต์ขึ้นไปนะครับผม ต้องมีแบตเตอรี่ ไม่เกินพี่300,000ไม่เกินครับไม่เกินอาจจะสองต้นๆก็ได้พี่แต่ผมต้องไปคำนวณนิดนึง อินเวอร์เตอร์ที่พี่กล่าวมาอินเวอร์เตอร์ต้องเป็น10กิโลวัตต์เต็มแล้วก็มีแบตเตอรี่ แบบเนี้ย1-2ลูกนะครับพี่1-2ลูก ก็200,000 200,000ต้นๆนะ รวมติดตั้งรวมช่างไปติดตั้งให้นะมีนะพี่นะถ้าพี่ต้องการโซล่าเพียวๆนะ ได้แบบนี้ได้นะพี่นะ ใช้แผงเยอะๆหน่อยงบก็ประมาณ200ใบเทาประมาณนี้นะพี่นะได้สบายๆพี่ถ้าพี่สนใจนะเดี๋ยวผมจะ เสนอให้อีกทีนะพี่หลังบ้านได้นะพี่ ตะกร้า14แนะนำนะครับสวัสดีครับพี่อ้นครับ พี่อ้นสักครู่นะครับผมขอดูก่อนตะกร้า14คืออะไร ตะกร้าที่14คืออ๋อนี่ ไฮโวลต์อินเวอร์เตอร์ก็จะเป็นชุดนะตัวนี้นะเดี๋ยวผมปักตะกร้าแป๊บหนึ่ง หลังบ้านมาคุยกันได้นะพี่นะอยากให้ออกแบบระบบให้ผมจะ คิดพิเศษให้นะคิดพิเศษให้นะ ก็คุยกันได้นะพี่นะอะไรจำเป็นไม่จำเป็นคุยกันได้นะพี่ จอเหมือน <laughs> คล้ายๆพี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่า train แล้วกันเหมือนโทรศัพท์อ่ะเป็น train แล้วกัน <laughs> หน้าจอสี่เหลี่ยมเหมือนกันก็ไม่เหมือนทีเดียวนะพี่นะคล้ายๆอ่ะคล้ายๆแต่ว่า มันคล้ายๆแหละผมก็ <laughs> ได้พี่ได้พี่ถามไว้ก่อนได้ครับก็ประมาณนั้นแหละพี่ราคาประมาณนี้นะ โอเค ตะกร้าที่14พี่อ้นสวัสดีครับพี่อ้นตะกร้าที่14นี่นะมันจะเป็นตัวนี้ เราเอาไปติดเองนะไอ้ตัวเนี้ยมันหลักการทำงานก็คือไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าปั๊บใช่ไหมมันจะมีบวกกับลบพี่เห็นนะ บวกลบตัวนี้เข้าไปปุ๊บตัวนี้แล้วก็ไฟจาก อันนี้ก็จะออกเป็นไฟบ้านมาเลยไฟแผงใช้7 ถึง 8แผงพี่เข้าตรงนี้นะปุ๊บ ไฟบ้านออกตัวนี้เลยนี่แบบนี้แต่ทีเนี้ย ในเรื่องของความสมบูรณ์ถ้าแดดพี่24ชั่วโมงอ่ะพี่ไม่ต้องใส่อุปกรณ์พวกนี้หรอกแต่ที่แดดพี่มันเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็กลางคืนใช่ไหมมันก็เลยต้องมีระบบ support ระบบ support ช่วยนะครับประมาณนี้นะพี่นะ ยินดีครับพี่ ถ้าย้ายที่อยู่โอเคนะพี่ติดตามไว้นะพี่นะกดติดตามแล้วก็ปรึกษาได้นะถ้าเกิดว่าเราดีลกันได้ปุ๊บเราก็ อันนี้ได้ติดเองก็ได้หรือจะให้ติดตั้งก็ได้ทีมช่างก็มีนะพี่นะรับติดตั้งทั่วประเทศเลยนะครับผม เราไฟกี่โวลต์กี่แอมป์ครับโอเค พี่โอนถามตัวตะกร้าที่14นะ ตะกร้าที่14ตัวนี้ผมปักตะกร้าไว้อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวนะผมดูก่อนนะ ใช่ผมปักตะกร้าไว้อยู่ตะกร้า14ใช้กี่โวลต์ ดูพี่ดูนะตามนี้เลยนะ DC นั่นก็คือไฟจากแผงอ่ะ320ถึง430นะแต่ว่าพี่จะใช้320ไม่ได้นะเพราะเวลามันมีโหลดมันจะตกลงไปนะพอตกปั๊บไฟ output ตรงเนี้ยจากที่ได้220มันจะตกตามไปด้วย เนี่ยมันสำคัญไม่ใช่ว่าพี่จ่ายไฟเท่าไหร่ก็ได้มันจะต้องให้ได้320ขึ้นไปถึง430ผมแนะนำนะพี่อนุกรมกันนะพี่ต่อเข้าประมาณสัก350ถึง400ก็พอนะ350ถึง400 360 370 380ก็ได้400นะฮะ อนุกรมกัน1ชุดนะแผง1ชุดหรือ2ชุดก็ได้ ถ้าเกิดว่าพี่ใช้กำลังไฟเยอะ พี่เบิ้ลแผงอีก สมมติ7แผงพี่เบิ้ลอีกเป็น14แผง อนุกรมชุดหนึ่งแล้วก็อนุกรมอีกชุดหนึ่งแล้วก็เอาบวกกับลบมาบวกกันแล้วเข้าอินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ย ได้นะพี่นะ ตัวนี้เป็นบอร์ดงาน DIY นะ ตัวนี้มันเวลามันเสียอะไรมันซ่อมง่ายเพราะอุปกรณ์มันน้อยชิ้นนะพี่นะมันมีแค่เนี้ยก็จะมีตัว control มีชุด switching มีชุด control ไป switching มีพวก IGBT นะอันนี้5กิโลวัตต์นะเต็มวัตต์เต็มนะพี่นะ ประมาณนี้นะแล้วก็มีรีเลย์สั่งการต่างๆตัวนี้ มีแค่นี้ครับซ่อมไม่ยากตัวนี้รับซ่อมด้วยนะ ถ้าอยู่ในประกันถ้าเกิดว่าสินค้าใช้งานปกติแล้วมีปัญหาผมดูแลให้นะถ้าเกิดพ้นระยะประกันผมคิดค่าอะไร แค่นั้นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะ ตะกร้าที่ 14 ก็คือตัวอินเวอร์เตอร์นะอินเวอร์เตอร์ปกติแล้วตัวนี้อินเวอร์เตอร์แบบนี้ชุดแบบเนี้ยที่มันจะมีขั้วต่อบวกลบแบบเนี้ยเขาจะใช้ไฟจากแบตเตอรี่ถูกต้องไหมแต่ตัวเนี้ยใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะทีเนี้ยไอ้ไฟแบตเตอรี่อ่ะมันก็นิ่งอยู่เขาใช้จนแบตเตอรี่หมดถูกต้องไหมแต่ตัวเนี้ยมันมาจากแผงมันไม่แน่นอนนะมันมาจากแผงมันไม่แน่นอนครับผมมันก็เลย จะต้องมีอุปกรณ์เสริมเข้ามาในระบบมีไฟฟ้าเข้ามาผสมด้วยมันต่อแบตเตอรี่ไม่ได้ไงเพราะว่าไฟมันต้องไฟสูง ถ้าเป็นแบตเตอรี่คือต้องเป็นแบตเตอรี่แรงสูงอะ เราจะหา300โวลต์320โวลต์ลำบาก นะเราก็เลยต้องต่อไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะ ประมาณนี้นะครับความจริงมันต่อแบตเตอรี่ได้แต่มันต้องมีอุปกรณ์อีกเยอะเลยต้องมีอุปกรณ์ boost นะยิ่งอุปกรณ์เยอะชิ้นนะครับผมโอกาสที่มันจะมีปัญหามันก็มีนะครับผม ก็เลยเอาแค่นี้พอดีกว่าไม่ไปต่อถ้าจะใช้แบตเตอรี่ไปพวกนี้เลย นะ ถ้าจะใช้แบตเตอรี่ไปพวกนี้เลยไฮบริดเลยที่เขาทำมาระบบสมบูรณ์ชาร์จใช้ ไฮบริดดีกว่าไฟฟ้าแผงแบตเตอรี่ดีกว่าครบชุดแบบนี้ดีกว่านะไฮบริดแบบนี้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับพี่ขอบพระคุณที่กดติดตามนะครับพี่โดมครับ ขอบพระคุณมากครับที่แชร์อะไรครับพี่วินัยครับสวัสดีครับผม มีประมาณนี้ครับยินดีครับพี่อ้นสวัสดีครับพี่อ้นขอบพระคุณมากนะครับผม โอเคประมาณนี้นะประมาณนี้เลยนะครับผม DIY ได้เอาไปใช้งานเองได้นะอยากไปลองต่อได้นะ เอาไปลองต่อดู7แผงมีไฟเยอะๆไฟโวลต์ตัวนี้เขาต้องการแรงดันสูง เป็น high volt high volt ก็คือว่า high ก็คือสูงเนาะ high volt voltage high voltage ก็คือแรงดันสูงนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะ มีประกอบเองหรือจะให้ชุดทั้งชุดเลยซื้อไปใช้เองแบบไม่ต้องปวดหัวก็ได้หรืออยากเอาไปลองเล่น ซื้อไปลองประกอบเล่นดูก่อนตัวนี้ได้นะตะกร้าที่ผมปักอยู่นะหรือจะเป็นทั้งตู้เลย 12,900 บาทตัวนี้อยู่มีในตะกร้านะ12,900 บาทนะแล้วก็ซื้อแผงใช้เมื่อกี้คำนวณให้พี่ร้านตัดผมใช่ไหม7แผงบวกกับอุปกรณ์ต่างๆก็อยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ29ใบเทา30ใบเทา ลดค่าไฟกลางวันได้เลยค่าไฟหายแน่นอนถ้าเราเปิดไฟกลางวันนะถ้าเราเปิดแอร์เมื่อไหร่ปุ๊บปกติเปิดแอร์อยู่แล้ว ตู้แช่อยู่แล้วเปิดแอร์อยู่แล้วสบายพี่นะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม ขอบพระคุณที่กดติดตามพี่ นะผม สาย DIY นะ DIY ก็มีนะโรงงานก็มีนะชุดสำเร็จนี่ก็มีนะสำหรับใครที่อยากติดโซลาร์เซลล์แต่ว่าขี้เกียจ หาช่างไม่ได้ หาช่างลำบาก นะผมมีชุดสำเร็จเนี่ยล้อลากแบบเนี้ยมันเป็นชุดทีวี แบบเนี้ยลากไปติดเองได้เลยต่อแบตเตอรี่เนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ยเบรกเกอร์แบตเตอรี่พี่เห็นไหม เบรกเกอร์แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็ต่อเข้าตรงนี้นะแล้วก็ไฟบ้านต่อปลั๊กก็ได้ จะต่อแจ็คด้านล่างนี่ก็ได้นะมีให้6 กิโลวัตต์ตัวนี้แอร์2ตัวได้นะ พี่ซื้อแบตเตอรี่ พี่จะไปประกอบแบตเตอรี่เองก็ได้นะครับเนี่ยใช้ได้เลยนะงบประมาณนี้นะ พยายามที่จะให้จุดคุ้มทุนมากที่สุดนะ งบประมาณให้มันเหมาะสมที่สุดนะครับผมระบบใหญ่ไปมันก็เปลืองนะระบบเล็กไปมันก็ทำงานไม่สมบูรณ์มันต้องออกแบบให้มันได้ balance พอดีนะฮะผม ต้องเผื่อด้วยนะโซลาร์เซลล์ต้องเผื่อในวันที่แดดไม่มีด้วยนะพายุเข้าด้วยนะถ้าเกิดระบบที่มีแบตเตอรี่นะ แดดไม่มีไฟไม่มีมันก็ไม่ลดค่าไฟนะไฟมันลดได้น้อยนะพี่นะ สวัสดีครับผม เข้ามาดูได้เลยนะพี่นะเข้ามาดูได้เลยนะครับผมขอบพระคุณมากเลยนะครับผม สนใจเข้าไปดูได้นะตะกร้าที่14นะลองเอาไป ตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่กี่ชิ้นนี่ไม่ถึง5ชิ้นเหลืออยู่5ตัวล็อตเนี้ยเดี๋ยวล็อตต่อไปน่าจะหลังปีใหม่เลยนะครับผมใครที่สนใจนะมีเวลาว่างเอาไปต่อเองได้นะไปลองเล่นดูได้ตัวนี้เดี๋ยวจะได้รู้เลยว่าไฟเวลาถ้าไฟมันตกมันจะออกมันจะต่ำลงไปด้วยกันนะแต่ถ้าตัวนี้แข็งโวลต์จากแดดมาแข็งโวลต์เยอะ อันนี้ก็สบายเลยออก220 230นะ สบายสบายเลยนะพี่นะ แบบนี้เลยใช้งานได้เลยแต่ว่า อาจจะต้องใส่เบรกเกอร์นะมีการฟ้ามีเบรกเกอร์นี่ครับมีให้เรียบร้อย นะสำหรับชุดที่ ประกอบ ชุดที่ประกอบนะ ประมาณนี้เลยครับผม ประมาณนี้นะพี่อยากดูตัวไหนถามผมได้เลยนะในตะกร้าอยากดูสินค้าตัวไหนถามผมได้เลยนะผมมีหลายตัวนะชุดนอนนาเริ่มต้น ใช้ไฟน้อยๆก็มีนะ ชุดนอนน้อยนอนนานะตอนนี้ 2,290 บาทนะครับผมต่อแผงเดียว แบตเตอรี่ก็ลูกนึง ใช้งานได้เลยนะครับผม นี่แบบนี้เห็นไฮบริดอินเวอร์เตอร์นะตัวนี้ ซูมซูมได้ด้วย นี่ตอนนี้โอ้ไฟที่บ้านผมทำอยู่เท่าไหร่อ่ะ ดึงโหลดอยู่3กิโลวัตต์3กิโลวัตต์ดึงไฟจากแบตเตอรี่เท่าไหร่ 2.8 กิโลวัตต์นะแผงผลิตแค่350วัตต์ เนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้ไฮบริดนะมีแบตเตอรี่นะเขาจะทำงานอัตโนมัตินะแผงพอก็ชาร์จลงแบตใช้จ่ายให้โหลดนะถ้าเกิดว่าแผงไม่พอเห็นไหมโหลดเราต้อง2กิโลวัตต์แต่แผงเรามาแค่เท่าไหร่350วัตต์มันก็ไปดึงแบตเตอรี่มาเนี่ยแบบเนี้ยคือระบบไฮบริด ทำงานอัตโนมัตินะครับผมอันนี้มีนะชุดนี้มีนะแต่ผมยังไม่ได้นำเสนอนะ ถ้าเกิดว่าอยากดูก็แจ้งได้เลยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้เลยนะแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม แผงตัวนี้แผง7แผงนะครับผมต่อไฟบ้าน ช่วยผสมลดค่าไฟกลางวันนะพี่นะถ้าพี่สนใจนะหรือจะเอาไปประกอบเองก็ได้ตะกร้าที่14มีนะครับผม ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์นะพี่นะขอบพระคุณที่กดติดตามพี่ณเดชน์สวัสดีครับขอบคุณที่กดติดตามนะพี่นะโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะถ้าพี่ชอบที่พี่สนใจนะลดค่าไฟต้องการ ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับโซล่าเซลล์นะ หรือ กดเข้ามาคุยกันได้นะพี่นะหลังบ้านเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ดูสินค้าตัวไหนสอบถามได้นะครับพี่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะบางอย่างเราสงสัยตรงนี้มันใช้งานยังไงมันจะใช้งานถูกต้องไหม ถามมันก่อนแล้วก็จะได้เอาไปใช้งานได้ถูกต้องนะพี่จะได้ happy เนาะ ประมาณนั้นนะพี่นะ พ่อค้าคอแห้งแล้ว <laughs> เสียงหายแล้วสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทั้ง30ท่านนะครับที่กำลังดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยววันหลังนะผมวันหน้านะผมจะเอาตัว ต่อไฟให้ดูเลยนะต่อสดๆจ้ำสดๆให้ดูเลยว่าเอ๊ะไฟเข้าปุ๊บแล้วมันทำงานยังไงนะมันมีหน้าจอแผงนะตัวเนี้ยแผงโซลาร์เซลล์มากี่โวลต์อันนี้บอกเลยว่าเอ้ยสถานะตอนนี้แดดเราดีไม่ดี แดดเราดีไหม มันจะบอกได้เลยแล้วก็จะมีพวกมิเตอร์ดูนะหน้าจอโวลต์มาเท่าไหร่นะ ระบบมาเท่าไหร่ตัวนี้ใช้งานได้เลยนะครับ สินค้ามีหลายตัวเลยนะไฮบริดก็มีนะไฮบริดก็ใช้งานง่ายไฮบริดนี่ก็คือ ให้ดูนะว่าเรามีตัว